Il y a des mots qui me gênent, des centaines de mots, des milliers de rengaines qui sont jamais les mêmes.
สวัสดีครับ ผมเชฟจ๋ายจากร้าน Le Per Grill ครับ
Comment te dire, je veux pas te mentir.
ครับผมวันนี้เราจะมาทำเมนูสลัดอะโวคาโดกุ้งนะครับ ก็หลักๆก็จะเป็นอะโวคาโดนะครับ อันนี้สุกพอดีนะครับ ก็จะมี กุ้ง นะฮะพริกไทยไมโครสลัด นะครับ มีอยู่สองอย่างนะฮะ ก็จะมีผักชีนะครับ ซอสค็อกเทล นะฮะ celery แล้วก็เกลือบดเราจะมาต้มกุ้งนะครับ จะใช้น้ำประมาณครึ่ง ครึ่งหม้อนะครับ ต้มอรอให้น้ำเดือด ใส่น้ำมันไปนิดนึง ใส่เกลือไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้ได้รสชาติของอน้ำมันกับเกลือ แล้วก็ใส่กุ้งเข้าไปเลยสักประมาณ ไม่เกินสามนาทีครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำกุ้งเนี่ยเทลงน้ำเย็นเพื่อให้มันเซ็ตตัว ตอนนี้เดือดแล้วนะครับ แล้วก็จะลงกุ้ง ไปเลยนะครับ
Alors, on se raisonne.
เซตตัวนี้คือเทคนิคนะครับทำให้กุ้งเนี่ยไม่ลุ่ยนะครับ ก็ใส่ไว้แป๊บหนึ่งนะครับ เขาก็มาทำสลัดได้เลย หลังจากที่ได้กุ้งมาแล้วเนี่ยครับ เราก็จะ เตรียม ตัวอะโวคาโดแล้วก็เตรียมตัวกุ้งนะครับเดี๋ยวผมจะเตรียมกุ้งก่อนนะฮะ กุ้งเนี่ยเราก็จะผ่า ผ่าครึ่งไปเลยนะครับ ผ่าให้ขาดไปเลยนะฮะ อย่างนี้ฮะ อย่างนี้นะครับ อะโวคาโดนะครับอะโวคาโดนั่นก็คือจะหั่นครึ่ง เราจะใช้ประมาณครึ่งลูกนะครับ ซื้อ อะโวคาโดก็สำคัญนิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลาจะใช้ได้เลยเนี่ย ก็คือต้อง ลูกต้องนิ่มนิดนึงนะครับ ดูว่าเวลา หั่นแล้วเนี่ย แล้วสามารถที่เอาไอ้ตัวเม็ดข้างในมันออกมาได้ก็แสดงว่ามันสุกพอดีละเราจะใช้ส่วนนี้นะครับในการทำทีนี้ครึ่งลูกเนี่ยก็จะใช้ได้ประมาณ หกชิ้นนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ก็ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะจะหั่นบางส่วนนะครับ ให้เป็นชิ้น เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่มาก ประมาณนี้นะฮะ เข้าไปตรงกลาง นะครับ เพื่อให้ได้ความรู้สึก อะโวคาโดเยอะหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ รอบล้อม เป็นซอสค็อกเทลนะครับก็จะมีส่วนผสมของมายองเนส แล้วก็ tomato paste มี garlic นิดหน่อยนะครับแล้วก็ใส่เข้าไป celery นะครับเพื่อให้มีความกรอบ มากขึ้นนะฮะ ไม่ต้องเยอะมากนะครับประมาณนี้ ในส่วนของกุ้งที่เราเตรียมไว้นะครับ ที่ผ่าไว้เนี่ยเราก็จะมาวาง วางให้เข้า เป็นคล้ายๆเป็น layer นะครับขึ้นมา ประมาณนี้นะฮะ ตัวเกลือ เล็กน้อยนะครับ olive oil นะครับ ซอสค็อกเทลที่เป็นตัวนี้นะครับ ใส่ในขวดนิดนึงเพื่อให้มีการสะบัดในส่วนที่เป็น balsamico ก็คือจะออกหวานๆนิดๆนะครับ วางตัว เพื่อ microgreen สลัด ไม่ต้องเยอะมากนะครับนิดนึง อันนี้เป็นผักชี ผักชีไทยนะครับ ที่ เชฟฝรั่งหลายๆท่านเรียกว่ากรอยอนไทยเนี่ยนะฮะ จะออกกลิ่นค่อนข้าง ดีสำหรับ ตัว อะโวคาโดแล้วก็ตัว ตัวกุ้งเองนะครับ ประมาณนี้นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมา เขาเรียกว่าการสะบัดซอสเนี่ยให้มีสีสันนิดนึงนะครับอันนี้จะเป็น บาซามิโก้นะครับก็จะเป็นซอส ค็อกเทลที่ทำ ที่ทำไว้นะฮะ ก็ใส่
J'aime des centaines de mots, des milliers de rengaines qui sont jamais les mêmes.
อันนี้ก็เสร็จแล้ว ครับ
Comment te dire, je veux pas te mentir, tu m'attires et c'est là que se trouve le vrai fond du problème.